มีเงินก็รีโนเวทบ้านให้สวยได้ แต่ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อทำเลแบบนี้ได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้โอพามาดูบ้านเดี่ยวทำเลที่ดีที่สุดใน JJ Lake View Park โซนหัวทะเลอำเภอเมืองโคราช ห่างปากซอยมาแค่ 60 เมตร อยู่ใกล้นิคมสุรนารี ใกล้ตลาดใกล้เซเว่นแบบเดินไปถึงได้ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขายตามสภาพจริงไม่มีจัดฉาก 2.99 ล้าน แลกกับทำเลไข่แดง พื้นที่กว้างขวาง 59 ตารางวา ฟังก์ชันครบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ใครที่เน้นอยู่อาศัยจริง หรือว่าจะปล่อยเช่าให้คนทำงานนิคม หลังเนี้ยตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ก่อนจะไปดูในตัวบ้านเนี่ยโอขอพูดถึงทำเลก่อนค่ะ หมู่บ้าน JJ Lake View Park หนองตะคงสำหรับใครที่ทำงานในนิคมสุรนารีหรือว่าโซนหัวทะเล ที่นี่คือคำตอบค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้นิคมแค่นิดเดียว ขับรถไปทำงานแค่ 2-3 นาที เรื่องเรียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หายห่วงค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชอยู่ห่างไปแค่ 3 กิโลเมตร ขับรถส่งลูกแป๊บเดียว หรือว่าจะไปโรงเรียนเมธาพัฒน์ก็ใกล้มากนะคะ สายช้อปปิ้งโฮมโปรโลตัส ดูโฮม ห่างไปแค่ 5 กิโลเมตรค่ะสำหรับเรื่องอาหารการกินเนี่ยตลาด OM Night ของกินของใช้เพียบ ห่างไปแค่ 2 กิโลเมตรค่ะ สะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ข้อดีของการอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยนะคะ นอกจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็คือความสะดวกค่ะ คือเดินไปตลาดซื้อของหน้าหมู่บ้านได้เลยค่ะ จะไปเซเว่นก็แค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ สะดวกสุดๆเลยค่ะ มาดูที่ตัวบ้านกันค่ะ บนเนื้อที่ 59 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตร แล้วหน้าบ้านเนี่ยนะคะ กว้างถึง 16 เมตรเลยค่ะ ตัวบ้านเนี่ยทาสีให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นโทนสีขาวสวยสบายตาเลยค่ะ แล้วหลังคาและระบบกันซึมเนี่ยนะคะ เขาก็ทำให้ใหม่หมดแล้ว หน้าฝนเนี่ยสบายใจได้ค่ะ พื้นที่รอบตัวบ้านเนี่ยนะคะคือกว้างมากเลยค่ะ อย่างส่วนตรงนี้นะคะสามารถปรับปรุงนะคะรีโนเวทเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานส่วนตัวภายนอกตัวบ้านก็ได้ ส่วนทางด้านหลังบ้านเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะกว้างมากๆเลยค่ะ ตรงนี้สามารถต่อเติมเป็นห้องครัวได้กว้างๆเลยนะคะ เข้ามาข้างในตัวบ้านนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกโปร่งแล้วก็เย็นสบายค่ะ แล้วตรงนี้เขามีฉากกั้นแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะประหยัดค่าไฟนะคะ แล้วก็ช่วยให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยดูเป็นสัดส่วนนะ แล้วตรงนี้เขาตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ เขามีโคมไฟระย้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำฝ้าหลุมนะคะ แล้วใต้ฝ้าเนี่ยนะคะเขามีไฟ LED แบบเปลี่ยนสีได้อยู่ข้างในด้วยนะคะ สวยงามมากแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูออกมาห้องเล็กๆตรงนี้สำหรับห้องเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถปรับเป็นครัวเล็กๆได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อกัน แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ที่ออกไปทางด้านหลังบ้านได้นะคะ สำหรับสวิตช์ไฟแล้วก็หลอดไฟเนี่ยคือเขาเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแล้วบ้านเนี่ยมีความปลอดภัยนะนี่ค่ะเขามีเหล็กดัดมีมุ้งลวดนะคะให้ทั้งหลังเลยนะคะก็คือหน้าต่างประตูทุกบานเนี่ยมีหมดเลยนะคะความปลอดภัยที่นี่หายห่วงค่ะเขามีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดรอบๆโครงการทั้งโครงการเลยค่ะ ชั้น2เนี่ยนะคะจะมี3ห้องนอนและ1ห้องน้ำนะคะเดี๋ยวพามาดูห้องนอน master ก่อนนะคะนี่ค่ะห้องนอน master เนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะคืออันนี้จะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะคะแล้วก็หน้าต่างทุกบานเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเหล็กดัดมีมุ้งลวดให้หมดเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนอีก2ห้องนอนนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ1ห้องนอนทางด้านหลังบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะอีก1ห้องนอนนะคะห้องก็กว้างนะคะตรงนี้ค่ะ3ห้องนอนนะคะติดติดกันเลย และมี3ห้องนอนแบบนี้นะคะก็คือเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กถึงครอบครัวขนาดกลางได้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะแล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยนะคะเขาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะตรงนี้เขาจะมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำให้บริการนะแล้วค่าส่วนกลางเนี่ยนะคะคือตารางวาละ5 บาทต่อเดือนค่ะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะก็คือไม่ได้ติดบ้านเพื่อนบ้านในฝั่งนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะเป็นสวนของสวนส่วนกลางนะคะก็คือออกมานั่งเล่นรับลมชิลๆได้เลยค่ะอีกจุดที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นก็คือทำเลค่ะสังเกตดูนะคะบ้านที่ราคาถูกมากเนี่ยมักจะอยู่ท้ายซอยลึกหรือว่าเปลี่ยวแต่ว่าหลังนี้นะคะเข้ามาจากหน้าหมู่บ้านแค่60 เมตรเท่านั้นเดินออกมาซื้อของตลาดหน้าปากซอยหรือว่าไปเซเว่นได้เลยความปลอดภัยและความสะดวกแบบนี้ในราคานี้หาไม่ง่ายนะคะ สรุปนะคะ 2.99 ล้านบาทแลกกับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สวยสะอาดปลอดภัยในทำเลหน้าหมู่บ้านแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะบ้านสวยพร้อมอยู่ทำเลดีหน้าหมู่บ้านแบบนี้มีแค่หลังเดียวนะคะใครที่มองหาคุณภาพชีวิตดีๆโซนหัวทะเลทักหาโอได้เลยค่ะติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line แอด madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะและอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะหากต้องการให้โอรีวิวบ้านและที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะติดต่อได้3ช่องทางนี้เลยฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะโอคงต้องลาไปก่อนค่ะเอาไว้พบกันใหม่กับบ้านสวยๆทำเลดีๆราคาถูกแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ